อาบน้ำแล้ว ทิ้งขยะแล้วจะไปเอาพัสดุ สั่งของกินเน้นหน่อไม้ ดูซิจะได้ครบไหม เราเน้นหน่อไม้นะ และสัตว์ที่เราไม่ได้กินมานานมาก สัตว์ตัวนี้ข้อยบ่ได้กินมาประมาณ โอ้ 50 ปีได้มั้ง ลงทุนสั่งเลยนะ มาทางหลัง อันนั้นบ้านหม่องทิ้งขยะ มานี่ก็เป็น เขาเอิ้นหยัง ฮ้านตัดผม ฮ้านกาแฟ ฮ้านอาหารนะคะ ฮ้านเสริมความงาม สักคิ้วสักปาก ฮ้านกาแฟ แล้วก็หม่องอาบแสงอุลตราไวโอเลตนะคะ ในเวิ้งนี้เขาเอิ้นตลาดน้อยเนาะ ในหมู่บ้านแม่น้อยนะคะ มานี่ก็ปั๊มน้ำมัน มาเข้าทางหลัง มารับพัสดุก่อน มันมาฮอดแต่มื้อเช้าแล้วเด้ คาตาลีล่า เมี้ยนเฮือนก่อน เมี้ยนเฮือนแล้วก็ โอ๊ย เอนแข้งเอนขาก่อน แต่ก่อนหม่องนี้เป็นป่าไม้เนาะ ป่ากกไม้ เดี๋ยวนี้กลายเป็นที่พักแล้ว หม่องถ่ารถเมล์เก่าแม่น้อย มันเจริญหลาย บ้านเมืองเฮาคือกัน เห็นบ่ คนมันหลายขึ้น หม่องอยู่หม่องเซามันก็หลายขึ้น มันซั่นมันบ่พอ มันจะไม่พอกันอยู่เนาะ ห่วย แม่นหยังล่ะ กูตกใจว่ามันหัวคนเฮ็ดหลูปูบอยู่ หม่องจอดรถพร้อมมัน ตรงนี้เป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์ไว้ประกอบพิธีนะคะ ประกอบพิธีทางศาสนา ส่วนทางหลังพุ้นเป็นสุสานนะคะ แต่ก่อนตรงนี้สิเป็นป่าหญ้าเนาะ ลองดู เฮ็ดงามเนาะ แพงอยู่เด้นี่ ห้องหนึ่งห้องหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ที่ล้างรถ เอาก่อน เอาของก่อน หนักอยู่เด้ โอ้ย โอ้ย หนัก เดี๋ยวหิ้วใหม่ วางแป๊บ หนักอยู่เว้ย อากาศดีจ้า <laughs> รถเมล์สาย 2 สาย 2 ตะกี้เป็นป่าหญ้า มายืนถ่ารถเมล์อยู่แถวนี้ เดี๋ยวนี้มันสวยนะ เฮ้ย ย่างไปเบิ่งหม่องนี้ก่อนนะ เขารับสักปาก สักคิ้ว ต่อขนตา สักปากก็โอเคนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าสวีเดนมันราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาเลาะตลาด ตลาดน้อยบ้านข่อย ร้านค้าในหมู่บ้านเนาะ ถ้าสิซื้อพวกน้ำมันขนมกับปั๊มน้ำมัน พวกขนมพวกน้ำเจาะๆแจ๊ะๆ นิดๆหน่อยๆ เครื่องครัวที่ขาดเหลือเนาะ อันนี้ก็ร้านทำเล็บ ต่อขนตา อันต่อไปก็ร้านตัดผม อันต่อไปก็ร้านตัดผม ฝั่งนู้นสิเป็นแสงโซลาร์เซลล์นะ พวกอบผิวนะ แล้วก็ร้านขายของแต่งบ้าน เดี๋ยวสิสแวบมาตรงนี้ เรียบๆเคียงๆ โอ้ บ่ได้ย่างนี่ โดนอยู่เด้อ อันนี้ซาลองอีเดล ก็คือร้านต่อขนตา ต่อขนตา สักคิ้ว เขียนขอบปาก แต่ว่าอันนี้เขาบ่ได้ แบบเราต้องจองเวลานะคะ จองเวลาก่อน เขาก็จะมีเบอร์โทรให้เราจองนะ มันต้องจองเวลา เห็นไหม ช่วงนี้เขาปิด นี่เด้ อุปกรณ์เฮ็ดเล็บ เฮ็ดเล็บ ต่อขนตา สักคิ้ว เขาเปิดวันที่ 4 จองเวลาได้ พามาเล่น มีเวลา อันนี้ก็คือร้านอาหารที่แม่น้อยเคยทำ ร้านฝรั่งร้านแรกที่ประสิทธิ์ประสาทวิชา นี่ก็ร้านตัดผม ถ้าบ่จองเวลาก็ต้องมาถามเขาก่อนว่าว่างบ่ ถ้าบ่ว่างเขาก็สิเบิ่งเวลาให้ แล้วก็ถามเจ้าว่าเจ้าได้มื้อนี้ เวลาเท่านี้เจ้าสิเอาบ่ อันนี้ก็จะเป็นร้านของตกแต่งเฮือนนะคะ โต๊ะเปิ้นพวกแก้ว พวกของรองจ้องแจ้งนั่นนะ พวกแจกอกแจกันโคม ร้านตัดผมค่ะ น้อยเคยเข้าไปถามแล้วบ่ว่าง น้อยเลยไปตัดในเมือง ก็เลยติดอยู่ในเมืองเลย อันนี้ก็อบแสงโซล่าร์ เทื่อละ 10 บาท 10 บาทบ้านนี้ จะเอาห้องน้อยห้องใหญ่ เอาเท่าใดมันสิมีหน้าที่แหละกะ มีตู้แลกเหรียญให้ค่ะ ตู้แลกเงินเหรียญ ก็สิมีราคาเนาะ เจ้าสิอบเท่าใด เท่าใด เท่าใด มานี่ก็สิเป็นเหรียญ โอ้ย อันนี้ก็ตู้พัสดุ เพราะว่าบางคนเขาจะมาใส่ตู้นี้ให้ แล้วเขาก็สิส่งข้อความให้เฮามากดเอา นี่ โรงเรียนเด็กน้อยก็เลิกแล้ว อันนี้ก็ห้องเก็บขยะเปียก ย่างมานี่ก็เฮือนข่อยแล้วจ้า ข่อยแบกของขึ้นหนักแต่ไปพี่น้อง สั่งหยังบ่คิดชีวิตนี่แล้ว หาแดกดากหน่อยเอ้ย ไปเบิ่งเทิงเฮือนเฮานี่ แวะดูจดหมายหน่อยสิ มีไหมวันนี้ โอ้ คือหลายแท้เนาะ ของไผแน่ มีแต่ขององค์ชายสี่ฉบับพุ้นเด้อ ขึ้นไปดูบนบ้าน แต่ออกไปข้างนอกมายืนตันประตูถ่าแล้วเนาะ กูเป็นสิได้จ่ายค่าข้างเขาเนาะ อีหยังของเจ้าแน่นี่ ว่าเฟิร์มเมื่อกี้ บ่ละเด้ ทู่เด้ เออ ไป สี่ฉบับมีแต่ของเจ้า บ่มีของข่อยดอก โอ้ ย่างซ้ำนี่ก็หอบมันหอบ ลบ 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 ซ้อนบ่จื่อ นี่มายืนบังกูอยู่ กูยังเมื่อย เนี่ยมายืนบังนะ หนุมหัว ยังร้อนอยู่นะ แลบละทุง หนักสิหาย เอาลังไปทิ้ง หอบลังขึ้นบ้าน มีตะวันบูเต
Ja, i solen.
บอกเพิ่นว่าข้างนอกมันฮ้อน ยังจดหมายเจ้าของเพิ่นยังมาลุ้นนะ ห้วย ลูกกระตา แนวใดเลย คือบ่เห็นฮอยกรีด โอ้ย เจ็บเล็บ เจ็บทุกเล็บเอาโลด เผ็ดกุหลาบไปเด้อ ต่อเล็บนี่ โอ้ย นี่ขยะไม่เห็นแล้วนะ โอ้ย เมื่อย เอ้า บ่ได้ซื้อเลย เขาแถมนะนี่ อันนี้ไม่ได้แถมนะ ไม่ได้ซื้อเลยนี่ อะไรวะ หมูหยอง หมูหยอง ปอเปี๊ยะหมูหยอง ห่อดีแท้ลูก กะสิบ่ให้แม่กินเลยบ่นี่ อ๋อ บ่เน่าแล้วบ่กบ กบ ฉันมีเคโรมาฝาก กบแดดเดียวจ้า กบแดดเดียวครึ่งกิโล 220 โครนพุ้นเด้ กบท่อนี่มันเป็นเงินเกือบ 800 บาท เออ เกือบ 800 บาทนี่ บ่กินกบมา 50 ปีแล้วมั้ง กินแต่ตอนน้อยๆ พอจำความได้ก็บ่กินเลย อันนี้ 179 มั้งนี่ หรือ 200 220 220 โลนึง อันนี้ส้มปลาแซลมอน เอ้า แน่ผิดอีกอันนี้ ทายอะไรไม่เคยถูกเลย อันนี้หน่อไม้เขียน หน่อไม้เขียนสองห่อ หน่อไม้เขียน 79 ถุงละ 79 ถุงละครึ่งโล แล้วก็หน่อไม้หน่อ ถุงละ 69 สองถุง มึงเอาของให้กูครบอีกบ่นี่ นี่หยังล่ะนี่ ขนมเปี๊ยะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดง 45 โครน บักพร้าว น้ำตาลทรายแดง บักพร้าว ใส่มึงดูตัวท่านผู้ชม <laughs> บักขามเปียก แฮงเอ้ย บักพร้าวบ้านมึงอีน้อย บักขามเปียก ซื้อสามห่อ 100 บักพร้าวพุ่นนะ น้ำ บักขามเปียกซื้อมาไว้ถ้าเฮ็ดตำป่นตำแจ่วมันแซ่บกว่าบักอันเนื้อบักขาม บักพร้าวว่าซั่น โอ้ย นี่ค่ะหน่อไม้ที่แม่น้อยมากินนะ หน่อไม้จีน แม่สิไปใส่ตู้เย็น ถุงละ 79 ส่งของให้ข่อยบ่ถืกเลยนี่ ข่อยสิได้จกตาลูกสาวเลย บ้าบิ่น ขนมบ้าบิ่นเอามากินกับกาแฟ หมดแล้ว เธอลืมแซลมอนฉัน เธอให้หน่อไม้ฉันบ่ครบอีกเนี่ย เดี๋ยวฉันสิหยุมหัวเธอก่อน <laughs> เดี๋ยวสิส่งข่าวหาเธอก่อนด่วนบัดนี้ ของบ่มาบ่เถอะ บ่หมด บ่หมด ขาดหน่อไม้อีกครึ่งกิโลกับส้มแซลมอน ที่เสียเงินไปแล้ว สงสัยมันสิได้คืนเงินไปอีก เอากรรไกรก็ไปใส่ละค่ะ สั่งของแค่นี้แหละ เท่านี้เห็นเท่านี้แหละ 1,300 1,400 1,400 โครน เป็นเงิน 4-5 พันเลยนี่ เห็นซ้ำนี่ หน่อไม้มันแพงอยู่ แต่ว่าอันนี้เป็นหน่อไม้บ้านเฮา หน่อไม้เคี่ยนแบบนี้มันสิแซ่บกว่าแม่น้อยซื้อเป็นกระปุก ไม่รู้เอาลังไปทิ้ง ได้มั่งไหมเลย ส้มปลาแซลมอนกูโลนึงบ่เห็น มึงเด้อ กูสิจุ่มปลาสู กูสิส่งข่าวสูก่อน ถ่ายรูปส่งของ ของบ่ครบ มันส่งของบ่ครบเพราะมันขายดี เวลามันไลฟ์แต่ละเทื่อขาย 300-400 บ้าน คิดเบิ่ง 200 ขึ้นนะ 200 กว่าเจ้าขึ้น อันนี้บ้าบิ่น 79 โครน แพ็คหนึ่งมีสองตอน บาดนี้เขาก็เลยมาเฮ็ดเป็นตอนน้อยๆ เพื่อที่จะแพ็คให้แม่น้อยเนาะ เขาก็เลยตอนหนึ่งน่ะ ผ่าครึ่ง ก็เลยได้สี่ชิ้น กินกาแฟกับพ่อใหญ่ จั่งสิมาอุ่น ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวที่แบบ คือจั่งเฮ็ดขายในปั๊มน้ำมันเฮานะ อันนี้น้ำตาลมะพร้าว โอ้นี่ ไปแล้วสมอง น้ำตาลอ้อย น้ำตาลมะพร้าวแม่น อันนี้บ่ได้ซื้อ อันนี้ก็แถมนี่ ของแถม เตี้ย ให้พ่อใหญ่กินกับกาแฟ ใส่ตะกร้าไว้ก่อน อันนี้สิเอาเข้าช่องฟรีซ มันม่วง บ่ใส่ไข่ สิไปฝากน้องชายพ่อใหญ่ เดี๋ยวโตใส่ช่องแข็งก่อน ซุมนี้ก็ยังบ่ได้กิน เดี๋ยวสิเอากบ มาเบิ่งกบก่อนพี่น้อง
เกือบ 800 แช่แข็งมานะคะ ยังเย็นๆ อยู่เลย ส่งทางพัสดุมา ส่งจากเมืองหลวงสตอกโฮล์มค่ะ มาบ้านแม่น้อย เดี๋ยวแม่น้อยสิทอดดอก บ่อบดอก กินมื้ออื่นเนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆ มื้อแลงต้องหม่าข้าว นี่ค่ะ หน่อไม้อันนี้มันแซ่บ แม่น้อยสั่งมาสองแพ็ค บ่ใส่ตู้เย็นก็ได้ซุมนี้ ซุมนี้บ่ใส่ตู้เย็นก็ได้คือกันค่ะ แต่ว่าแม่น้อยสั่งอันนี้สองถุงอะถืกแล้ว หน่อไม้นี่ขาดอยู่ถุงหนึ่งกับปลาแซลมอน เดี๋ยวค่อยไปจัดการทวงเขาก่อน